กระทะแขวนอยู่มองดูไม่เห็นอะไรคะ
ใบหู
ไหนไหนใบหูโอเคใบหู กลมล่างกลมบนมีขนตรงกลาง
ลูกตา
เออ ใกล้ก็ไม่ใกล้ไกลก็ไม่ไกลแลเห็นไวๆจมูก
จมูก
ข้างนอกประตูไม้ข้างในประตูเหล็กผ้าอ้อมผืนเล็กตากไม่แห้ง อะไร
อะไร
ริมอะไร ริมฝีปากแล้วก็
ริมฝีปาก
ฟัน แล้วก็
ริมฝีปากฟัน
อะไรอีกอย่างผ้าแดง ผ้าอ้อม
ลิ้น
ลิ้น
อืม
อ่ะทีนี้คนใส่แว่นมันจะเกี่ยวกับอะไรคะคนใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นเนี่ยคุณก็ใส่แว่นเนี่ยเกี่ยวกับอะไรคะ
หู
อ๋อเกี่ยวกับหู <laughs> ชายสี่อยู่ใต้คิ้ว นาดน้องคือไฉน
ชายตา
อ้าวทีนี้ ดำดำแล้วขาว ยาวแล้วสั้นมั่นแล้วคลอนดำแล้วขาวยาวแล้วสั้นมั่นแล้วคลอน อะไรคะ
ผม
แล้วก็อะไรคะ
สาย ชายตา เอ้ย ผมแล้วก็อะไร
ใช่ค่ะ
แล้วฟัน
ฟัน
อืม
เออ อ้าวต่อ ตัดโคนก็ไม่ตายตัดปลายก็ไม่เน่า
ผม
เออ เก่งเก่ง เต้นอยู่ภายในเป็นใหญ่ในตัวเราเต้นเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ภายใน
หัวใจ
เออ ทางนู้นก็ห้วยทางนี้ก็ห้วยมีต้นกล้วยอยู่ตรงกลาง
จมูก
เก่งอะเก่ง อ้าวนารีมีรูมีเม็ดหน้าดูอยู่ในรูนารี นารีนารีเนี่ย
ต่างหู
<laughs> ต่างหู
ต่างหู
น้ำบ่อน้อยคน ทั้งร้อยกินไม่หมด
น้ำลาย
น้ำลาย บ้านน้อยสีแดงแข็งแรงรั้วขาว สีแดงแดงแข็งแรง
ลิ้นกับฟัน
ลิ้นกับฟัน อีกสองคอนเทนต์ อีกสองผ้าผืนเล็กเปียกทั้งวันเลย
ลิ้น
ลิ้นอ้าวอันสุดท้ายแหละไผ่ทั้งกอหาข้อไม่พบ
ผม
ผมโอเค นี่